โลหะในกรดได้ก๊าซไฮโดรเจนอันนี้ไม่ต้องเถียงกันเลยน้ำลงในแคลเซียมคาร์ไบด์ อะเซทิลีนใช่ไหมครับ กรดเกลือลงบนแคลเซียมคาร์บอเนต คาร์บอนไดออกไซด์โอ้ยังไม่มีข้อไหนเหมือนกันเลยใส่โซเดียมลงในผงอลูมิเนียม ไฮโดรเจนครับ งั้นต้องตอบกอและงอ
อะไรวะ
โลหะที่ทำยากับเบสมีสองตัวครับคือ
ระเบียงระเบียง
จริงๆโลหะต้องทำกรดใช่ไหม โลหะส่วนใหญ่ทำกับกรดจะมีโลหะอยู่สองตัวทำกับเบสคืออลูมิเนียมกับซิงค์นะครับจะทำกับเบสโซดาไฟได้นะครับ ถัดมา บริเวณละหนึ่งคะแนนโอ้โหห้าคะแนนเนี่ยข้อนี้ บริเวณที่หนึ่งคือ เปลวไฟใช่ป่ะ heat การตอนนี้เกิดการเผาไหม้ใช่ไหมครับต้องคายถูกไหมเพราะว่ามันเผาไหม้
ขาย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 
บริเวณที่สองเนี่ยของเหลวต้องเดือดใช่ไหมครับเป็นการดูดเพราะว่ามันเดือด
เดิน ฉันโดน
บริเวณที่สามเทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิใช่ไหมครับ ก็ต้องดูดความร้อนเข้าไปที่ตัวประหลอด
ไอ้เหี้ยแล้ว
เพื่อจะได้วัดอุณหภูมิได้ อันที่สี่เกิดการควบแน่นถูกไหมครับ
ขาย
ควบแน่นก็ต้องคาย
ดู
ตรงนี้ครับชี้ข้างนอกนะไม่ชี้ในขวดนะ ของเหลวที่กลั่นได้ก็เรียกว่า condensate condensate มันยังอุ่นๆอยู่ถูกไหมก็ต้องมาหล่อเย็นด้วยน้ำแข็งถูกไหม
อ่า
นะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นการ
โดด ดูดู
ตรงนี้ชี้ที่น้ำแข็งนะเว้ย
กูรู้ชี้ข้างใน
น้ำแข็งต้องดูดถูกไหมดูดความร้อนออกจาก condensate ตรงนี้ไง น้ำแข็งจะดูดความร้อนออกจาก condensate ให้ condensate มันเย็นลง นะครับงั้นนี่ห้าบริเวณก็บริเวณก็หนึ่งคายสองดูดสามดูดสี่คายห้าดูด ได้ครบห้าคะแนนไหมครับ อ่า ได้ไม่ครบก็ไม่เป็นไรมันก็ยังได้กันทั้งหลายส่วนเนาะ อ่ะลบ จะครบร้อยคะแนนแล้วอ่า ทีนี้อันนี้เป็นความรู้รอบตัวที่แบบทุกคนนะ ผู้หญิงผู้หญิงน่าจะใกล้เคียงกับผู้ชาย ทำอาหารทำเรียนทำเบเกอรี่นะนิดนึงอ่ะจะได้ดูเป็นคนมีสกุลชาใช่ไหม ทำบลูเบอรี่ชีสเค้กวันเสาร์อาทิตย์กับครอบครัว แล้วก็เอาไปให้แฟนกินแฟนก็ต้องบอก อร่อยมากเลย อ่าอ่านี่เป็นธรรมดา ที่ทนอร่อยขนาดนั้นก็เพราะว่าสูตรเบเกอรี่มันเป็นของ ฝรั่งเศสแต่อุปกรณ์วัดบ้านเราเป็นแบบเมตริกแล้วแม่งก็ตวงไม่ถูกต้องแม่งบอกเป็นออน เป็นปอนด์แป้งกูบ้านกูเป็นกิโล ไม่รู้สูตรอีกแม่งกะเอาแล้วกัน ออกมาอร่อยมากแฟนก็สวยไปนะ เนี่ยครับเรามาแก้ปัญหานี้กันดีกว่า พอเราเรียนเสร็จแล้วเราก็คำนวณถูกเบเกอรี่ของเราออกมาก็จะอร่อยนะ ทำยังไงครับก็ธรรมดาเลยเขาบอกว่าแป้งห้าปอนด์น้ำสิบสี่เอ้ยศูนย์จุดห้าอ่านจุดผิดอีกนะ ศูนย์จุดห้าปอนด์ น้ำสิบสี่ออนซ์ ก็เปลี่ยนอะไรก่อนนี้เปลี่ยนบนก่อนก็ได้เปลี่ยนบน เอาปอนด์ไว้ล่าง เอา อะไรไว้บนวะเอากิโลไว้บนโจทย์บอกว่าสิบสี่กิโลเป็นสามสิบปอนด์ก็ใส่ไปอย่างเงี้ยเนี่ยพยายามปอนด์ตัดปอนด์ไปแล้วเห็นไหม ง่ายไหมครับออนออนอยู่ล่างเอาออนไว้บน ลูกบาศก์เซนไว้ล่าง อ่ะเขาบอกว่าเจ็ดออนเป็นสองร้อยลูกบาศก์เซน เธอดูนะออนตัดออนไหมครับ เหลือหน่วยอะไรครับตอนนี้ เหลือหน่วยกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เซน เห็นไหมว่าตัดหน่วยง่ายนิดเดียวเองง่ายกว่าทำเบเกอรี่ชีสเค้กอะไรนั่นอีก นะเธอก็ตัดเลขธรรมดาครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บไป ตัดยังไงเนี่ยสิบสี่ตัดสิบสี่โอ้โหมีอะไรง่ายกว่านี้อีก เอาสาม เอ่ออะไรเดียว เอาศูนย์เอาไปไว้ที่สองนะเอาศูนย์ไปไว้ที่สองสามตัดอะไรดี ได้ไหมวะเนี่ย อ๋อไม่ได้นี่หว่า ก็คูณเลขออกมาเลยครับ เท่าไหร่ อันนี้ได้สามจุดห้ากิโล อันนี้น้ำเท่าไหร่ครับ หกพันว่ะ ทำถูกวะเนี่ย เจ็ด ถูกเนาะ ศูนย์จุดห้าปอนด์ น้ำสิบสี่ออน สิบสี่กิโลสามสิบปอนด์ก็ถูกนี่หว่าถูกแล้วเออก็แต่ตามเนี้ย งั้นถ้าแป้งสามกิโลครึ่งก็ใช้น้ำหกลิตร หกพันลูกบาศก์เซนแต่ถ้าเราใช้แป้งนิดเดียวเราก็หารลงมาตามสัดส่วน นะ จริงๆมันเป็นความผิดของตำรา ทำขนมครับ คือมันต้องแต่งมาแล้วมันต้อง ปกหลังด้านในมันต้องมีตารางเปลี่ยนหน่วยให้เราอ่ะเพราะอุปกรณ์ตวงแม่งไม่แต่ละประเทศไม่เหมือนกันแล้วถ้าตำราจะขายทั่วโลกมันก็ต้องมีสูตรการแปลงเพราะแม่บ้านบางคนไม่รู้นะ งั้นจบได้อย่างนี้เนาะตอนนี้ก็ไปตัดเลขเอาเองนะครับ อ๋อเขาให้เป็นกรัมต่อลูกบาศก์เซนเหรออันนี้ต้องตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นสามพันห้าสิ ใช่ไหม ก็กลายเป็นสามสิบห้าส่วนหกสิบกรัมต่อลูกบาศก์เซนเอาห้าตัดก็กลายเป็นเจ็ดส่วนสิบสอง โอเคนะ ตอบอย่างต่ำก็เจ็ดส่วนสิบสองกรัมต่อลูกบาศก์เซนเขาบังคับให้เป็นกรัมต่อลูกบาศก์เซนนะเมื่อกี้พี่ลืมดู โอเคนะครับ อ่ะนับคะแนนกันสิ ได้เท่าไหร่กัน
อืม
ได้
อืม